เฮ้ล่วง <laughs> นี่กุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำครับต้มยำต้มยำล่วง <laughs> กล่าวไปแล้วไป
เอา ได้ลงไปน้อยเหรอ ก็ไหวตังเลย ที่ทำไมร้อย หัวนกกุ้ง หัวตะเกรง อะไรเลย โอเคยางกุ้ง เลย จะไปน้อย ตานี่แม่เลยอย่างไงก่อนวะ ล่วงตรงภูมิใจในตัวผมเจอไพลเลยแต่เดี๋ยวล่วงมาถึง กุ้งชุกแล้วแกทำไมเรากินอยู่นี่ เราทำไมแกกินมั่งอีปรือ ให้เราไปหน่อย เอาตา แต่มาถึงกระชุกชุกก็ได้กินแต่เดี๋ยวใจ น่าว่าไปหาเครื่องทำน้ำจิ้ม เอาตาแต่กุ้งตัว น่ากินเป็น ให้เราไปหน่อยลง เอาแต่ล่วงมาต้องภูมิใจชุกพอดีแล้วล่วงมาถึงได้กินเลย น้องบ่าวทำไว้ให้ครบเม็ดเลยวันนี้แหละเป็นความภูมิใจ ในชีวิต ฮะ เจ็บไร เจ็บไรไหม
ถือไปเลย
ทำไว้ครบหมดเลย
ทำอะไรไหนนั่งทำอะไร
นี่อากาศอย่างกุ้งไงล่วงครบเลย นี่ทุกอะไรในลงอะไรเนี่ย
ฮะอะไรก็
เนี่ยอย่างกุ้งเป้ากุ้งแหวนนี่เรียบร้อยนะ ไม่ต้องตำน้ำจิ้มเลย ไม่ต้องตกใจคืออันนี้มันเป็นความภูมิใจผม ล่วงตำน้ำจิ้มมากินได้เลย ชุกแล้วนี่นะ นี่คือความภูมิใจเลย
ยางกุ้ง นี่ยางไปกี่ตัวเลย
การตั้งปีนี่ ที่อยู่ในใต้ในตั้งปีล่วงดับไป
ที่ผมตั้งไว้บนโต๊ะ ตึงนี่อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ตามตัวนี้
อะไรเห็นไหมผมทำไว้ชัดมันเลยล่วงมาถึงได้กินเลยเดี๋ยว อะไรกินเลยน้ำจิ้มได้เลย
แล้วผมเว้ยเอามาต้มยำไม่จะมาแต่มาย่างลูกเครื่องเกี้ยงผมนี่เครื่องเกี้ยงผมเปลี่ยนมาเม็ดแล้ว
อ๋อต้มยำเหรอ
ต้มยำ
ไม่อย่าง
แล้วไอ้ยาจัดแล้วจัดไอ้
ก็ เอาเครื่องต้มยำทำน้ำจิ้มได้ผมไปเลย
จัดเหนื่อยจริงจัด จัด จัด กล้าเปลี่ยมเครื่องจัด อย่างก็อย่าง